Really?
Yeah.
Oh my god. กินข้าวเบิร์ด
บอกกินหลายป่านนี้ไม่เอา You eat so much ไม่เอา
<laughs>
No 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 no
Let her eat.
I know, but she gonna eat something more.
Okay, that's enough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 , that's
เบิ้งแต่เข่าเบิดหม้อมื่อ เจ้าขาสิกิน
Okay, okay. Mom, she will cook.
เข่าเบิดหม้อ
Mom, she will cook.
ไอ้สติ๊กใส่ถ้วย
She won.
No no put in the refrigerator. เอามานี่
enough.
สิกินยังไงกินปลากระป๋องห้าเข่าสติ๊กในกระไดมึงสิเอาปลากระป๋องราดข้าวทั้งกระป๋องนี่ไหม
I'm here.
It's fine, it's just vegetable.
Lawang, c'est pas moi. It's vegetable. Give me your white clothes.
Have to take out อันนี้ก็สิเอาปลากระป๋องเทใส่อันถ้วย
What did you
เข่าเบิดแหม
What did she, what did she say? How did she say it?
โอ้ กูงึดหลาย
It is just vegetables.
เนาะ
Vegetables.
ถึงนางบีจะไม่ได้เอาลูกอยู่ ด้วยที่เมืองไทยนะ
So how do you say them?
คะ แต่ว่านางบีอ่ะ
Vegetables.
Vegetables?
แต่ว่านางบีอันมาหาลูกนะคะพระเจ้าค่ะแต่แค่นางบีไม่ได้มาหาลูกในช่วงที่มันเป็นโควิดแค่นั้นเอง
Veggies, I say. Veggies. It's come out.
เออ หลวงพ่อ everyone want to see you ค่ะ
Come here.
อืม
Okay, need to open more.
แต่แค่ในช่วงโควิดค่ะพระเจ้าค่ะถ้าโดยปกตินาง บีก็บินมาหาลูกปีละ
I can't believe you lost. I can't believe you lost already.
สองถึงสามครั้งอยู่แล้ว
Yeah.
นะพระเจ้าเนาะนี่นี่หลวงพ่อทางนี้ลูก
Let's call them later. I don't know. If we're lucky, maybe someone come.
หลวงพ่อมาทางพี่แม่
Okay?
มาทางนี้ลูกเนี่ยค่ะคนเนี้ยลูกคนเล็กของน้องบีนะคะสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับทางนี้ด้วยลูกสวัสดีครับนะหนูกินข้าวหิวข้าวบ่ Hungry?
Uh, no.
We have to go back school at what time?
Oh, I don't have that much good clothes. Like, there's barely anything to wear. And I don't have good shoes either.
So it means you're not gonna go?
Yeah.
So why you not let mommy know yesterday so we I can't prepare it for you?
What? We need what?
Because he not have the nice clothes and he not have the nice shoe.
Really?
So I I don't know นางบีไม่รู้นะคะพระเจ้าค่ะว่าวันเนี้ยที่โรงเรียนเขาน่ะต้องมีงานปาร์ตี้เขาเพิ่งบอกตอนที่นางบีขับ รถไปรับเขาตอนสาม
Go go pick up in a house or what?
บ่ายบ่ายสามที่ผ่านมา
Take him to like Target or something.
หืม
Take him to like Target or something.
You want to go get at home or
Uh, my shoes at uh, home. Yeah.
You want me go pick up?
anything?
I can bring you.
Um, yeah. Yeah, my shoes.
Yeah? We can drive together.
Yeah. I have Air Jordans,
Okay.
and those shoes are good.
And what about the clothes? Did you have some nice clothes over there?
Uh, no, I just need to get clothes. That's pretty much.
You do have nice clothes. You just don't like anything. You're so picky.
My pants. I don't have good pants.
This for you to
อืมเตียงกันแล้วค่ะบาทนี้ น้อง พระเจ้าเนาะอืม
I take photo again when you eat.
คนนี้เหมือนแม่บีเลยเหมือน
Just eat.
คนนี้เหมือนก๊อปปี้โอ้ยจะถึงหนึ่งล้านใจแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คนนี้เหมือนนางบีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเอาจริง ๆ ค่ะ ลูกสาวเอ้ยลูกชายคนเล็กของนางบี เหมือนนางบีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์คือไม่ว่าจะสีผิวบว่าสิเป็นตาบว่าสิเป็นปากสุยางเลย ค่ะนางบี
I go with them. You do live I go.
นางบีก็ ยอมรับนะคะมุเจ้าค่ะว่าลูกลูกลูกซ้ายคนหน่อยของนางบีน่ะเหมือนค่ะ เหมือนนางบีมากๆนะคะ Yes.
I go now?
You go now?
Yeah, go. You do live
Wait, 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 let me finish eating.
You go with me? Alright.
You you gonna let me home alone?
Mom, she will be alone.
Yes. Why do you need to go?
จะเป็นเลอๆหนูเจ
Just, just stay with mom. I will go.
You need to help mommy cook.
Okay. Oh my god คนไหลมาก
ไปไอ้ไป
ขอบคุณทุกคนเด้อ
ตาน้องเหมือนแม่มากเลยคนเล็กแมนค่ะ
Yeah.
เขา บอกแล้วค่ะว่า
You go now? Go now?
ถ้าเขาเรียนจบนะคะ ถ้าเขาเรียนจบคือเขาจะไปอยู่ที่เมืองไทย เขาบอกแล้วค่ะ หลายๆคนเองนะคะ ก็ถามนางบีเนาะว่าเป็นอย่างนางบีคือบ่ซื้อบ้านอยู่นี่นะพระเจ้าค่ะหนึ่งนางบีไม่ได้มาอยู่นี่ตลอดนางบีมาแค่ปีละสองถึงสามครั้งนะคะนางบีแบบอาจจะไม่ได้อยากอยู่ที่เดิมอย่างสิแบบค่ะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อนั่นหมายถึงภาระ ค่าภาษีที่นี่บ่แม่นเล่นๆนะคะพระเจ้าขาแพงมากๆ ฉะนั้นนะคะพระเจ้าขามัน เอาตรงๆเลยนะคะพูดตรงๆแล้วถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้ค่ะ แต่แต่ว่าสิซื้อไปให้หยังล่ะ เข้าใจบ่ซื้อไว้ให้ลูกบ่จำเป็นค่ะพระเจ้าค่ะ ไม่จำเป็น เพราะว่าลูกก็บอกเจตจำนงชัดเจนแล้วนะคะ ว่าเขาเขาเรียนจบเขาจะไปอยู่กับนางบีที่ที่เมืองไทยนะคะฉะนั้นนางบีสู่แบบ ซื้อบ้านหลังใหม่หรือสร้างบ้านใหม่ที่มันใหญ่ ๆ ที่เมืองไทยไม่ดีกว่าเหรอจริงสิเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาย้ายไปอยู่ที่เมืองไทยกับนางบี ก็หมายความว่าเขาอะอยู่นี่กับบ่มีความหมายจังซี่แม่นบ่สิซื้อไปให้ผัวเก่าอยู่จังซี่ติ
Nice or what?
มันก็บ่แม่นได้ ล่ะเนาะ
You like?
Yeah, I like them.
<laughs> ใช่ไหมคะทุกคน สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่และส่งของขวัญให้ด้วยนะคะ เนาะ
You will eat something before school or not?
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ของขวัญที่คุณส่งมาให้ทุก บาททุกสตางค์นะคะคือ
What you will eat? Mom she want
นางบีเอาไป ทำบุญนะคะ
Mom she want cook meat.
นางบีไม่ไม่ไม่เอาไว้เองนะคะ ทุกคน ค่ะ
I'll have uh, probably noodles.
ทุกบาททุกสตางค์เลยขอบพระคุณหลาย ๆ ค่ะหนึ่งจุดสามล้านใจแล้วขอบคุณมากๆ
Noodle?
ค่ะ
Okay, let's go.
เนาะ
Let's go.
อืมบางมุมน้องคนเล็กเหมือนไอซ์สติ๊กเหมือนอยู่บ่
Stay home tomorrow, okay?
เอาละมามามาเดี๋ยวมาไม่ทำกับข้าวให้กิน
If you
Stick can you
You understand? Ask them
What you doing? I I will I will cook.
No, I will cook
stay home tomorrow, okay?
Okay.
Ask Daddy, okay?
อืม
Okay?
I need pasta.
Hey Jensen
You can.
หลวงพ่อ ฮะ
What do you mean if I go?
You said, why are you going?
Come here.
I can stay home and help Mum.
Come here.
Just tell him, okay?
Ask, ask, ask your dad.
You can stay home. See?
Ask your dad.
If we can stay home.
Yes.
Tomorrow.
Because tomorrow you want to go look the car show, right? So you should talk with him about this. Because I already sent a message to him, but he not answer me yet. He not read yet. You understand? You hear what mommy is saying? หลวงพ่อ You hear what I'm saying?
Yeah.
Okay. อืมอ่ะแมนค่ะ ถูกค่ะ คุณพี่ที่วาถูกต้องค่ะ ตอนนั้นน้องห้องหายสิเป็นสิตายขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้น้องบีไล่ให้เบิ้งค่ะว่าเขาเปิดกระเป๋าเขาได้ขนมเขาประกันดีใจ
Okay. So kids go school tomorrow or what?
นะ I don't know, that's what I asked.
Okay.
I asked him to ask his dad.
Right. We go then? Ready?
ไปไปไปลูกไป
Okay. Alright. Now when it's boiled, you just put it there, okay?
โอเค
สิบนาที
กูสิใส่สองนาทีเพราะสติ๊กสิบนาทีมันโดนเอดี
Okay. Alright, I'm ready.
คนที่อยู่ประเทศเดียวกันกับลูกก็ใช่ว่าจะได้อยู่ ด้วยกันนะคะ
I check my driving license first.
ต่างคนต่าง ทำงานแม่นค่ะ เอาอีหลีมันจริง ๆ ค่ะทุกคน บางคนนะบอกว่าทำไมนางบีไม่เอาลูกมาอยู่ด้วย คือทุกคนเหตุผลมันไม่เหมือนกัน ก็ถ้าเกิดว่านางบีถามกลับล่ะคะ สมมติว่านางบีถามกลับนะคะพระเจ้าค่ะ สมมติว่านางบีถามกลับว่า แล้วทำไมคุณถึงเอาลูก ไว้ให้พ่อแม่เลี้ยงที่ต่างจังหวัด แล้วทำไมคุณถึงมาทำงานที่ต่างเมือง ในกรุงเทพหรือว่าอย่างนี้ สิ
Alright, let's go.
มันก็เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะคำถามมันก็เหมือนกันนะคะคำตอบคุณก็จะคล้ายๆกัน นั่นก็คือเนื่องจากว่าหน้าที่การงานของคุณใช่ไหมคะ ภาระของคุณใช่ไหมคะ เจ้าจะต้องดูแลครอบครัวแม่นบ่หมูเจ้าขา เออ แม่นบ่มันมันก็คือกันค่ะ คล้ายๆกัน แต่ของนางบีอาจจะสลับขั้วค่ะ ตอนนั้นนางบีไม่มีตังค่ะนางบีบ่มีเงิน แล้วทีเนี้ยนางบีก็เอ่อในมันเป็นช่วงที่นางบีไม่มีเงินแล้ว ช่วงที่นางบีเลิกกับพ่อเขาเหมือนกันนะคะ แต่เราไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ เราเลิกกันเราไม่ได้ทะเลาะกัน เราเลิกกันด้วยความเข้าใจ ถ้าเกิดว่าเลิกด้วยความทะเลาะคงสิบ่มีทางที่สิแบบว่าสิได้ไปไปมาหาสู่กับลูกแบบนี้ได้ตลอดนะคะนั่นมันก็เหมือนกันค่ะมือเจ้าขา บางคนน่ะลูกอยู่ในประเทศเดียวกันนะคะ ปีหนึ่งได้เจอลูกลูกกี่ครั้งคะ ปีหนึ่งได้เจอลูกจากเทือสองถึงสามครั้ง ครั้งละเท่าไหร่คะสามวันสี่วันแม่นบ่เทศกาลวันหยุดปีใหม่ ปีใหม่อ่าแล้วก็สงกรานต์เทศกาลใหญ่ ๆ ถึงสิได้อยู่กับลูกจักสี่มือห้ามือใช่ไหมคะ แต่นางบีไม่ใช่ค่ะนางบีเจอลูกปีหนึ่งสองสามครั้งก็จริงค่ะ แต่นางบีอยู่กับลูกนะคะมื้อเจ้าขาอย่างต่ำๆแบบต่ำแบบต่ำจริง ๆ เลยอ่ะสิบห้าวันค่ะ สิบห้ามื้ออย่างมารอบนี้นะคะเดือนกว่าค่ะ เออถ้าเกิดว่าอัน กลับไปเมืองไทยเฮ็ดงานได้หลายเฮ็ดเงินได้หลายนางบีก็อยู่กับลูกนานไปอีกนะคะมื้อเจ้าเนาะบางทีก็สามอาทิตย์บางทีก็สี่อาทิตย์ นะคะฉะนั้นนางบีมีเวลาอยู่กับลูกมากกว่าที่พวกคุณที่คนที่กำลังโจมตีนางบีอะ ว่านางบีไม่เอาลูกมาเลี้ยง ใช่ไหมคะทุกคนค่ะใช่ไหม เออ ลูกเองก็เลือกนะคะมื้อเจ้าเนาะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเรียนจบเดี๋ยวเขาสิไปอยู่กับแม่เองแต่เขาบอกว่าเขาการศึกษาอยู่นี่ลูกนางบีเป็นคนพูดเองตะกี้นี้นะคะถ้าเกิดว่าใครไม่ทันไลฟ์นะคะ ถ้าจบแล้วย้อนกลับไปดูได้ค่ะ ทั้งสีฟ้าน้องบีไลฟ์คือกันนางบีไลฟ์พร้อมกัน นะทุกคนนะคะนางบีไลฟ์พร้อมกันเนาะตอนนี้ ฉะนั้นนางบีนางบีคิดว่านางบีมีเวลาอยู่กับลูกมากกว่าคนที่กำลังมาเว้าโจมตีให้นางบีด้วยซ้ำไป เนาะ บางคนนี่เว้าเหมือนพูดเหมือนแบบว่าลูกมึงอยู่เมืองนอกมึงอยู่เมืองไทยมึงเอาแต่ผัวมึงเศร้าเว้า ชีวิตกูดีขึ้นมาก็โยนมีผัวคนนี้แหละ ซอยกูทำมาหากิน อีหลีค่ะ กล้าท้าเลยค่ะพระเจ้าค่ะมันจะมีสักกี่คน ที่แบบว่าผัวช่วยทำงานทุกวันทุกวันแต่ไม่เคยรู้เลยอันนี้เรื่องจริงนะคะไม่เคยรู้เลยค่ะว่าตอนนี้เมียมีเงินเก็บอยู่จากบาท บอกเคยได้สนใจว่าเมียสิซื้ออีหยังไม่ เธออยากเฮ็ดอย่างเธอเต็มที่เลยหน้าที่ของไอ้สติ๊กคืออะไรช่วยเมียทำงานค่ะ
ไม่
ซอยเมียเฮ็ดงาน เฮ็ดงานอีหลีค่ะพระเจ้าค่ะสติ๊กไม่ได้สนใจเลยว่าเมียสิมีเงินหน่อยเงินหลายไม่ หน้าที่ของเขาหน้าที่ของไอ้สติ๊กในแต่ละวันนั่นก็คือกูช่วยเมียกูทำงาน เฮ็ดเมียให้เฮ็ดอหย่างเฮ็ดเบิด อืม อีหลีค่ะบางคนบอกว่าเอาแต่ผัวบ่เอาลูกมึงอย่าสิบ่ฮู้ถ้ากูไม่เอาลูกเด้อกูสิบอกให้ ลูกก็สิบ่ได้มามาเห็น ทุกคนน่ะจะไม่ได้เห็นหน้าลูกนางบีหรอกเอาอีหลีค่ะ อืม
Ooh.
เนาะกินอิ่มแล้วเหรอคะ Finish
Yeah, I ate some spicy stuff though, so that's fine.
right so can you do the garlic shell for me อืม
Where's my hair tie? Where's my scrunchie?
อีหลีค่ะมิเจ้าฮะ
My hair tie, it was on the go.
หนูไปไว้ไหนอะ ลูกสาวค่ะมิเจ้าค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ อืม บางคนก็เว่าพูดเหมือนตัวเองนี่รู้ดีหมดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของนางบีกว่านางบีสิมายืนจุดนี้ได้ จากว่าสิจากว่าเป็นยังไงแน่อืม
How many?
อืม
How many?
Um about
Twenty of them?
oh shit
The big one or the small one?
อืม เขาครัวใช้ให้เขาแกะกระเทียมให้ค่ะ ตอนนี้ Yes, just open the shelf, okay? About four five of them.
Are you gonna chop?
ใส่
Are you gonna chop them?
ใส่ เห็ดกับข้าวใส่เห็ดแกะกระเทียมให้ค่ะ What babe?
Are you gonna chop them? Are you gonna chop them up?
โอเค อยากให้อวดมาเพิ่นแกะกระเทียมได้ โอ้ยหนึ่งล้านหกแสนใจแล้ว สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ แกะกระเทียมค่ะลูก ลูกสาวแกะกระเทียมให้แม่ เดี๋ยววันนี้ทำกับข้าวให้หนูกินนะคะ โอเคปะ
Not possible.
อืมใส่หนูเจส
Mm?
เฮ็ดเป็นบ่ทำเป็นไหมคะ Can you do it?
Can't, yeah.
Yeah. Can say hi to them.
Hello.
สวัสดีเออ How is your skill today?
Good.
Good. น้องน้องพูดไทยไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเจสพูดไม่ได้เจ้าค่ะเขาเขามาในในช่วงที่แบบว่าเขากำลังเรียนรู้นะคะพระเจ้าค่ะ ส่วนหลวงพ่อหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อเขาพูดไม่ได้เลยเนี่ยนะคะพระเจ้าค่ะ หลวงพ่อบอกไม่ได้เลย อืม
But it's so hard, I can't.
น้องฟังไทยออกบางคำค่ะทุกคนค่ะ ฟังไทยออกบางคำใส่แบบนี้มามีจะทำให้หนูดู When you do this, okay, like this, you see, you should cut over here first. See,
Yeah.
now it's easy to do it. Have to remember, cut off the head, the tail, like this. It's easier. Over here too. You want eat some beef?
Hmm?
You want to eat some beef?
Yeah.
Like this.
I don't want to eat pasta.
No, he's not gonna cook for you yet.
Oh. Is that all stick?
No. Stick. Ah, you try to do it now. Like mommy tell you, okay? สอนให้แกะกระเทียม
Okay.
อืม สอนให้แกะกระเทียมค่ะอืมขอบคุณมาก
Okay.
ๆ เลยนะคะพระเจ้าค่ะ
Which, how do I know which one's the head?
Tail and head.
Tail. Okay, head.
Yes, careful your. No, you need to turn over the garlic first. Yes, turn over.
Like this.
Yes.
Okay.
อืม
Oh.
โอ้ย แกะกระเทียมหัวมาเป็นลูกกูกระไดอืมนางบีกำลังจะทำเนื้อนะคะทุกคนค่ะเฮ็ดเนื้อให้ลูกเฮ็ดให้ไอสติ๊กนะเฮ็ดอาหารให้จังซี่นะคะ
Yeah.
เนื้อโอเค That's enough, I think. That's enough.
Four?
Yes.
Are you gonna chop it?
Yep, I can do that.
Okay, wait.
You ate everything of your rice?
Yeah.
Really?
Mm-hmm.
Do, do, do. โอเค อ่ะทำกับข้าวนะคะมื้อเจ้าเนาะเฮ็ดกับข้าวไปนำค่ะมื้อเจ้าขา มาเด้อ